เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นกับมนุษยชาติ การเคลื่อนย้ายทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงพริบตา ซึ่งแตกต่างจากในอดีตที่จะต้องอาศัยระยะเวลานับศตวรรษ สาเหตุที่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายทางวัฒนธรรมอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือเทคโนโลยีทางการสื่อสารนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ผู้ส่งสารหรือผู้มีอำนาจทางการสื่อสาร ย่อมเป็นผู้แพร่กระจายวัฒนธรรมของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และแน่นอนว่าผู้รับสารหรือผู้ที่ไร้อำนาจทางการสื่อสาร ก็จะอยู่ในสถานะของผู้รับเอาวัฒนธรรมใหม่นั้น มาผนวกกับวัฒนธรรมเดิม จนถูกครอบงำไปในที่สุด ปรากฏการณ์เหล่านี้ส่งผลให้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาของมนุษย์ในหลายพื้นที่เริ่มลดบทบาทความสำคัญลง และถูกแทนที่ด้วยวัฒนธรรมและความรู้สมัยใหม่ แน่นอนว่าเทคโนโลยีการสื่อสาร ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่สร้างการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจ ระบบการศึกษา ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอื่นๆด้วย เพียงแต่เทคโนโลยีการสื่อสารนั้น เป็นสิ่งที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแบบพลิกฝ่ามือ นาฏศิลป์และการละครไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่มีวิวัฒนาการและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งปัจจัยที่ทำให้นาฏศิลป์และการละครไทยเปลี่ยนแปลง มีสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่ง ด้านสังคมความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยก่อน จากการศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ยาวนานเกือบพันปี พบว่ายามใดที่บ้านเมืองสงบสุขไม่มีภัยสงคราม ศิลปะวัฒนธรรมก็จะเจริญรุ่งเรือง นาฏศิลป์การละครได้รับการส่งเสริมและสืบทอดในวังหลวงมาสู่ชาวบ้านชาวเมือง เป็นเครื่องสร้างความบันเทิงของชนทุกชั้น ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงชาวบ้านธรรมดา ลักษณะการแสดงมีความแตกต่างกัน ในวังหลวง มีโขน ละคร ระบำ รำ ฟ้อน ชาวบ้านมีละครชาตรี และการละเล่นพื้นบ้าน เช่น ในเทศกาลงานบุญ หรือการร่วมแรงในการทำงานที่เรียกว่า การลงแขกเกี่ยวข้าว ชาวบ้านจะได้ดูการแสดงต่อเมื่อมีงานบุญงานกุศล ที่วัดจัดตามโอกาส เช่นงานศพ งานบวช งานทอดกฐิน วันนักขัตฤกษ์ เทศกาลสงกรานต์ วันเข้าพรรษา เป็นต้น
เมื่อสังคมไทยเปลี่ยนแปลงไป การแสดงทางนาฏศิลป์และการละครไทยก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะคะ จะเห็นได้จากในปัจจุบัน การแสดงแบบเก่าๆ มีให้เห็นได้น้อยมาก รูปแบบของการแสดงเปลี่ยนไปจากการเป็นมหรสพสมโภชหรือการแสดงสนุกสนานรื่นเริงของชาวบ้าน ได้กลายเป็นการแสดงทางธุรกิจมากขึ้น รูปแบบจึงรวบรัดให้ทันสมัยและทันต่อเหตุการณ์
สอง อิทธิพลของอารยธรรมตะวันตก อารยธรรมตะวันตกเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นาฏศิลป์และการละครไทยเปลี่ยนไป ที่เห็นได้ชัดเจนในปัจจุบัน มีการนำเอาท่าเต้นรำสมัยใหม่เข้ามาผสมกับการรำไทย การแสดงละครร่วมสมัยที่มีการแต่งกายแปลกตาขึ้น เช่นการแสดงของคุณภัทราวดีมีชูธน คุณถกลเกียรติวีรวรรณ เป็นต้น สาม ด้านความก้าวหน้าทางการศึกษาและเทคโนโลยี การแสดงนาฏศิลป์และการละครไทยในสมัยก่อน มีการฝึกหัดจากครูที่สืบสานกันมา มีการกำหนดเป็นแนวทางของแต่ละบุคคล เรียกว่าทางครู ผู้ฝึกหัดจะต้องฝากตัวเป็นศิษย์ และปฏิบัติตัวให้เป็นที่รักของครู จึงจะได้รับการถ่ายทอดวิชาให้ รวมทั้งครูจะพิจารณาว่า ศิษย์คนใดมีความสามารถ หรือมีพรสวรรค์ที่จะรับความรู้จากครูได้ จึงทำให้การเรียนรู้นาฏศิลป์และการละครไทยอยู่ในวงจำกัด หรือศาสตร์บางอย่างก็ได้สูญหายไปกับตัวครูในปัจจุบันมีการกำหนดให้วิชานาฏศิลป์และการละครไทย อยู่ในหลักสูตรการศึกษาของชาติ เป็นวิชาพื้นฐานเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ มีหน่วยงานทางราชการ เช่นกรมศิลปากร สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏ ผลิตนักศึกษาทางด้านนี้เพื่อเป็นครู มีการนำเทคโนโลยีสื่อ ไอ ที เข้ามาเป็นสื่อการสอน โดยบันทึกการแสดงต่างๆ โดยนักเรียนผู้สนใจสามารถนำไปเรียนรู้ด้วยตนเอง อาจใช้คำว่าครูพักลักจำก็ได้ การเรียนรู้เรื่องของนาฏศิลป์และการละคร เป็นทั้งด้านวิชาการและทักษะการปฏิบัติ แต่จะขาดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างครูกับศิษย์ สี่ ประชาชนส่วนใหญ่มุ่งสู่วัตถุนิยมมากกว่าความละเอียดปราณีตทางศิลปะและจิตใจ นาฏศิลป์ไทยได้รับการถ่ายทอดคุณค่าความดีงาม ผ่านกระบวนการที่มีความยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีจากครูบาอาจารย์อย่างเคร่งครัด ทำให้ผู้ฝึกหัดที่ขาดความพยายามและขาดความอดทน ฝึกหัดนาฏศิลป์อย่างแท้จริง ไม่สามารถเรียนรู้นาฏศิลป์ได้อย่างจริงจังเป็นระยะเวลานานๆ ผู้สืบทอดนาฏศิลป์ไทยจึงน้อยลง
ไม่ว่านาฏศิลป์ไทยจะมีวิวัฒนาการหรือความเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะคะ แต่คุณค่าของนาฏศิลป์ไทยในฐานะที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญประการหนึ่งของชาติ ยังเป็นความภาคภูมิใจที่คนไทยทุกคนต้องตระหนัก รักษาและสืบสานความดีงามล้ำค่านี้ให้คงอยู่คู่ชาติไทยสืบไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ